เปี่ยมอยากคิดหนูเปี่ยมคิดถึงคุณย่าเพราะว่าหนูเปี่ยมตัด จะเมื่อไหร่คุณย่าจะมาทักที
แล้วอะไร
แล้วก็หนูเปี่ยมหนูเปี่ยมมี หนูเปี่ยมมี ของมาซื้อมีของมาให้คุณย่าด้วยค่ะ
จากไหนคะ
จากจากนั้นจากนั้นค่ะ
นั้นอะไรคะหนูเปลี่ยนไปเที่ยวไหนมาเอาเอาอะไรมาฝากคุณย่าล่ะคะ
มันคือ เอาของ
ของอะไรคะ
ของ มาจาก มาจากเทเว่นค่ะ มาจากเทเว่นค่ะ
ซื้อของจากเซเว่นฝากคุณย่าเหรอคะ
เออของไม่ไม่มี เออเทเว่นหนูเป็นซื้อของมาจากเทเว่น ต้องกดแดง
ต้องกดสีแดงก็ stop สิคะแล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณย่าอีก อยากไปบ้านคุณย่าเปล่า
อยาก
บ้านคุณย่าอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่ เอ่อ
แล้วบ้านหนูเปี่ยมอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่ เขตที่ ชัยพฤกษ์
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเหรอ
ให้
แล้วหนูเปี่ยมไปเที่ยวประเทศอะไรมาคะเนี่ย
ประเทศ ประเทศ
เวียดอะไรนะ
นาม
เวียดนาม ที่ประเทศเวียดนามมีอะไรบ้างคะ
มี มี มีอาปาม
แล้วก็มีอะไรคะ
มี เอ่อ
แล้วหนูเปลี่ยนไปยังไงคะขึ้นอะไรขึ้นอะไรไป
ขึ้นเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องบินแล้วหนูเปลี่ยนกลัวหรือเปล่าคะ
กลัว
กลัวเครื่องบินด้วยเหรอข้างบนเครื่องบินมีอะไรมั่งข้างบนเครื่องบินมีอะไรมั่งคะ
กลัวควงบี ปิด บืดบืด เชื่อเอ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 อ ตัวสีแดง มันจะต้องไหม ไหนผมดูก่อน มันไม่เห็นจะต๊อปเลย
stop แล้ว
ไหน
อ้าวไม่ stop ทำยังไงล่ะเนี่ย
พี่จะต๊อป
กดไม่ได้อ่ะ